สวัสดีค่ะ โห ไม่ได้เจอกันเลยนานมาก ไม่รู้ว่าทุกท่านยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่านะคะ พอดีผู้อ่านติดภารกิจนะคะ ที่จะต้องทำเยอะแยะเลย ก็เลยไม่สามารถที่จะมีเวลาที่จะอัดคลิปได้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาต้องขออภัยไว้ณที่นี้ หวังว่าทุกท่านก็ยังคงจะติดตามกันอยู่เหมือนเดิมเนาะ อ่า คราวนี้นะคะ จากที่ไม่ได้เจอกันเลยก็มาเริ่มกันนะคะที่คลิปนะคะ คนมีประเด็น คนคุยนะคะ คนมีคู่นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนนี้นะคะ ของชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็ได้แก่เมษสิงห์ธนูนะคะ คุณสามารถดูได้นะคะ ทั้งลัคนานะคะ และราศีเลย โอเคไหมคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าพลังงานความรักนะคะ ของพวกคุณช่วงครึ่งเดือนหลัง เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้โอเค ตอนนี้นะคะพลังงานของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณอาจจะมีการแบบเรียกร้องนะคะ หาเหตุผลหาความยุติธรรมให้กับตัวของคุณเองนะคะ หรือความสัมพันธ์ของคุณอยู่ณช่วงนี้นะคะ หรือที่ผ่านมาไม่นานนี้ก็เป็นไปได้กับคนที่คุณดิวอยู่หรือแฟนของคุณนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการแบบคุยกันไม่เข้าใจนะคะ มีอีโก้ระหว่างกันก็ได้ ระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณอาจจะมีอีโก้ใส่เขา หรือว่าเขาอาจจะมีอีโก้ใส่คุณนะคะ คุยกันแล้วก็อาจจะแบบ fighting กัน คุยกันไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย คุณเองคุณก็รู้สึกว่าคุณต้องใช้สตินะคะ ให้มากๆเลยในการคุยในการดีลกับคนที่คุณแบบสื่อสารด้วยอยู่นะตอนนี้นะคะ คือคุณรู้สึกว่าเอ่อมันคุยกันอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยเข้าใจก็ได้ คุยกันแป๊บๆ เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ ตอนเนี้ยคุณเองอ่ะรู้สึกมั่นใจในตัวเองนะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำก็ได้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะช่วงนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจริงจัง คุณมุ่งมั่น คุณแบบเอาจริงเอาจังอะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่อายุต่างกันต่างวัยกว่าคุณ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ หรืออาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าคุณเองอาจจะแบบว่าอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน แล้วเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ เป็นหัวหน้างานคุณนะคะ ก็เป็นไปได้หมดนะคะ คนคนนี้ก็ที่คุณดิวก็อาจจะมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนเด็ดขาดพูดจาอะไรตรงๆก็ได้นะคะ คุยกันก็อาจจะมีความมีอีโก้อย่างที่บอกนะคะ ใส่กันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพูดจาอะไรโผงผาง นะคะ แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองด้วยนะคะ เป็นลักษณะของชาวธาตุไฟ และตัวของพวกคุณเองก็เป็นธาตุไฟเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณเองตอนนี้ถ้าถามว่า ใน moment ใน part ของคุณน่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเองอ่ะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็ได้ เพราะด้วยความที่ตอนนี้คุณเนี่ยอยากจะแบบมีเหตุมีผลเนาะในความรักของคุณในความสัมพันธ์ของคุณมากขึ้น คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรให้มันมีเหตุมีผล มีความชัดเจน มีการแบบเรียกร้องความยุติธรรมอะไรบางอย่างนะคะ ให้กับตัวคุณเองนะคะ จากแฟนของคุณคนที่คุณดิวอยู่เนาะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจริงจังเนาะกับความรักครั้งนี้ แต่ว่าที่ผ่านมาหรือที่เป็นอยู่อ่ะ มันอาจจะมีความเหนื่อยก็เป็นไปได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาคุณคุยกับเขา คุณอาจจะพยายามอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ อาจจะแบบมีปัญหากันเนาะ ค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ แล้วคุณก็แบบว่า เอ่อ รอคอยสถานการณ์บางอย่างให้มันดีขึ้น ให้มันคลี่คลายก็ได้นะคะ คุณก็แบบเป็นแฮงแมนเลยนะตอนนี้ คุณอาจจะเหมือนกับว่านิ่งๆอ่ะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยและเศร้าอยู่ก็ได้กับความสัมพันธ์ของคุณ เพราะคุณอาจจะแบบพยายามหรือว่าพยายามปรับตัว คุณอาจจะคิดว่าคุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณพยายามจนเหนื่อยแล้ว คุณก็อยากจะเอาตัวเองออกมาจากความเศร้าตรงเนี้ย ที่คุณรู้สึกว่าคุณคาดหวังมากไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณอยากจะแบบว่าออกเอาตัวเองออกมาอยู่นิ่งๆนะคะ สักพักหนึ่งก็ได้ เป็นไปได้หมดนะตอนนี้นะคะ ตามหน้าไพ่เลย คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะแบบว่าเก็บตัวอยู่เงียบๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกันน่ะ เพราะว่าคุยไปก็อาจจะเหมือนกับว่าโต้แย้งกันตลอดก็เป็นไปได้ อืม เพราะว่าเวลาคุยกันน่ะ คุณทั้งคู่ก็อาจจะใช้อีโก้นะคะ ด้วยกันทั้งคู่เลย แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณทั้งคู่อ่ะมีความเป็นเนื้อคู่นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า judgment อย่างเงี้ย ก็รู้อยู่แล้วว่า judgment ออกมาคือคุณได้ทำบุญร่วมกันมาแน่แหละ คุณมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่สามารถที่จะตัดกันไปได้นะคะ กับคนที่คุณดิวอยู่นะคะ สิ่งที่ตอนนี้คุณทั้งคู่มาเจอกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ เป็นบุญทำกรรมแต่งให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้วนมาเจอกัน ได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน หรือได้มาเจอมาพบมาปะ มาพูดคุยกันเนี่ย มันเป็น เอิ่ม สิ่งที่จักรวาลอะกำหนดมาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาแล้วนะคะ คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ อาจจะต้องมาเรียนรู้นะคะ ซึ่งกันและกัน การใช้ชีวิต การใช้แบบ เอ่อ การอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณอาจจะต้องคุยกันนะคะ ทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ต่อให้คุณทะเลาะกันนะตอนนี้นะ มีปัญหากันไม่เข้าใจกัน คุณจะต้องกลับมาคืนดีกันแน่นอนค่ะ ไพ่ Judgment มาบอกแล้ว มายืนยันว่ายังไงอ่ะ คุณก็ต้องกลับมาคืนดีกันแน่นอนนะคะ คุณไม่น่าจะ ยังไม่น่าพูดตรงๆว่ายังไม่น่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันหรอกนะคะ ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มคุยก็เหมือนกัน ถ้ามีปัญหาอะไรคุณก็จะได้เคลียร์กันนะคะไพ่ judgment ออกมาบอก เพราะจริงๆแล้วคุณทั้งคู่อ่ะมีความมี passion นะคะ มีความหลงไหลซึ่งกันและกันนะคะ มี passion ซึ่งกันและกันกับเขาของคุณอยู่พอสมควรนะคะ The Devil ขึ้น ถึงจะมีความขัดแย้ง จะมีการทะเลาะนะคะ อะไรก็แล้วแต่ แต่มองว่า คุณทั้งคู่อ่ะยังตัดกันไม่ขาดหรอก ต่อให้คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะ หรือว่าเอ่อมีอะไรหรือเปล่าที่ปิดบังคุณอยู่นะคะ ทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยไว้ใจในตัวของคนที่คุณคุยอยู่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ยังไงซะความมี passion นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะค่อนข้างมาก ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุยกับคุณก็คุยกันแล้วก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ เขากับคุณก็อาจจะต้องการใช้เวลาเนาะที่ผ่านมาสักพักหนึ่ง แต่ว่าพลังงานที่จะถึงเนี้ยนะคะ อันใกล้อ่ะมองว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ judgment ขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมคะ มาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้น อาจจะเป็นแบบไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ว่ามันอาจจะรู้สึกว่ามีความสำคัญขึ้นในชีวิตคุณก็อาจจะเหมือนกับ เขาอ่ะอาจจะกลับมานะคะ ขอเคลียร์นะคะ คุยกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าคนที่แบบหายกันไปพักหนึ่งนะ ถ้าคนที่หายกันไปแล้วตอนนี้คุณรอเขา เขาก็อาจจะกลับมาเคลียร์กันนะคะ หรือว่าไม่ได้หายไป แต่ว่าคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะก็จะมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ พลังงานจะแบบได้คุยกันได้เคลียร์กัน แต่ว่าไพ่ก็อยากจะแนะนำว่าขอให้คุณน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สื่อสารให้ดีๆ อย่ามีอีโก้ใส่กันเยอะนักนะคะ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน การมีอีโก้ใส่กันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะ กับความสัมพันธ์เนาะ ถ้าเขาแบบใจร้อนมาคุณก็ใจเย็นบ้างนะคะ ถ้าคุณใจร้อนคุณก็ พยายามสงบสติสงบใจนะคะ มากๆนะคะ อย่าพูดอะไรที่แบบ โผงผางออกไปอ่ะ มันก็อาจจะไม่ดีต่อความสัมพันธ์ที่มีอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าตอนนี้คุยกันไม่เข้าใจ คุณก็จะได้มาคุยกันให้เข้าใจนะคะ แต่ว่าพยายามลดลดอีโก้นะคะ ลงหน่อยนะคะ ด้วยตัวคุณนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเขา เขาก็ จะกลับมาแล้วก็พยายามคุยกับคุณนะคะ เพราะจริงๆแล้วคุณทั้งคู่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณกับเขาอ่ะยังไม่หมดบุญต่อกันแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มคุยอ่ะก็ยังต้องคุยกันต่อไป ต้องเรียนรู้กันต่อไป ถ้าเป็นคนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เอ่อ เป็นแฟนกันแล้ว เป็นคู่รักกันแล้ว ยังไงซะคุณกับเขาก็ยังคงต้องแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ความรักมันก็ไม่ง่ายเนาะแต่ว่าถ้าคุณรู้จักวิธีที่จะถนอมความรักของคุณให้แบบยั่งยืนน่ะ มันก็จะไปกันได้ค่อนข้างดีนะคะ อืม เป็นภาพรวมที่ค่อนข้างดีเลย เพราะว่า judgment น่ะก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ายังไงคุณทั้งคู่ก็ทำบุญร่วมกันมานะคะ ชาวธาตุไฟไม่สามารถที่จะตัดกันออกไปได้ง่ายๆเนาะกับคนที่คุณดีลอยู่นะคะ มาดูไพ่ Wing of Soul Sister อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ไพ่บอกว่า be kind to yourself เห็นไหมคะ ให้คุณนะคะ ดีกับตัวเอง พูดกับตัวเอง เราต้องรักตัวเองให้มากๆก่อน สื่อสารกับตัวเองให้มากๆใช่ไหมคะ ก่อนที่จะสื่อสารกับคนที่รอบที่อยู่รอบข้างเราและคนที่เรารักนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ พยายามสื่อสารกับตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ไปสื่อสารกับคนที่เรารักด้วยคำพูดที่ดี ด้วยจิตใจที่เป็นเมตตานะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมาดีนะคะ แน่นอน อืม Love Oracle ล่ะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกชาวธาตุไฟบ้าง Mirror กับ Kisses Mirror บอกว่าให้คุณพยายามส่องกระจกดูตัวเองนะคะ ส่องดูจิตใจของตัวเองทุกวันว่าอะไรเกิดขึ้นกับในชีวิตเราบ้าง ไม่ว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไปเป็นประสบการณ์ของคุณเพื่อที่จะไม่ทำมันซ้ำนะคะ พยายาม kisses kiss กับตัวเองนะคะ อย่างไม่มีเงื่อนไขเราก็รักตัวเอง แล้วทำให้เรารักคนรอบข้างเราด้วย โดยเฉพาะแฟน คนคุยของเรา มีความสัมพันธ์ดีๆให้กับเขานะคะ พยายามมอบความรัก give and receive give and take เท่าๆกัน เราพยายามเท่าไหร่ เขาก็ควรจะพยายามเท่ากันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเนาะ แล้วทุกอย่างอ่ะ มันจะสมดุลแล้วก็balance นะคะ ขอให้คุณอ่ะ อย่ามีอีโก้ให้มากนักแค่นั้นเองนะคะ ในช่วงเวลาที่จะถึงนี้สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ คนมีคู่มีประเด็นหรือว่าคนคุยนะคะ ขอให้คุณนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจ ขอให้คนมีคู่คนมีประเด็นนะคะ หรือว่าคนที่เพิ่งคุยก็แล้วแต่เนาะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะคะ ขอให้คุณน่ะใจเย็นๆนะคะ คุยใช้คำพูดดีๆ ต่อคนที่คุณรู้สึกดีด้วยหรือคนที่คุณรักนะคะ แล้วทุกอย่างน่ะมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะช่วงนี้ลมหนาวมาแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะรักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกท่านนะ มีพลังงานบวกๆนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ได้เจอความรักที่สมหวังนะคะ ถ้ามีความรักที่ดี ก็ขอให้ทนุถนอมความรักให้ยั่งยืนให้นานๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่ยังคงติดตามนะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Pentacle Star ของผู้อ่านนะคะ ขอให้ติดตามกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ผู้อ่านก็ พยายามนะคะที่จะแบ่ง เวลานะคะเพื่อมาทำคลิปนะคะในสิ่งที่ผู้อ่านแบบอยากจะแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆให้กับทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขและ ฝากติดตามกันไปอย่างนี้ตลอดนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย